จากเรื่องราวของรักแท้ที่ต้องการความมั่นคงกันไปแล้วนะคะ
ครับ
ทีนี้มาถึงเรื่องราวของสถานการณ์ที่ความรักเกิดหวั่นไหวบ้างล่ะเรื่องราวอันนี้จะเป็นยังไงไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
อืม
ตอนผมเข้าเรียนมหาวิทยาลัย ผมกับแฟนเรียนคนละที่ และผมจะมั่นใจได้ยังไงครับว่าแฟนนั้นมีคนใหม่หรือนอกใจผมครับ
เขาขายรักแท้แพ้ระยะทาง
ใช
เป็น่ยังไงคะปัญหาของน้องดอนเนี่ยค่ะ
ผมก็เจอ
ค่ะ
สมัยก่อนนะผมเรียนโรงเรียนเตรียม
ครับ
ผมก็มีรักแท้ไม่รู้รักแท้ไม่รักแท้ก็ต้องมีคนรักใช่ไหมเสร็จแล้วผมก็ไปเรียนมหิดลเธอก็ไปเรียนจุฬาลงกรณ์
ครับ ครับ
ห่างกันเลย
ผมก็ไม่ค่อยว่าง
ค่ะ
นะครับในที่สุดเธอก็จากไปแต่ไม่รู้จากไปเพราะใครจากไปนะเขาบอกว่า3
อืม
วันจากนาลีเป็นอื่น
ครับ
มันมี2 อัน
ค่ะ
3 วันจากแล้วนาลีเป็นอื่น
ครับ
กับเรา3 วันจากนาลีเราเป็นอื่นเอง
ครับ ครับ
ค่ะ
แต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยความรักเนี่ยมันต้องมีการเติมอยู่ต่อเนื่องมันต้องมีการพูดคุยมีอะไรต่างๆเพราะถ้าไม่มีมันก็ไม่มั่นใจ
ครับ อืม
ว่าจะมีใครอีกไหมแต่สิ่งที่แน่ก็คือนะ
อืม
ผมไม่รู้น้องๆเขาจะเชื่อไหมนะแต่ถ้าเขาจะเชื่อว่าพอถึงอายุเนี่ยอะไรจะเป็นของคุณต้องเป็นของคุณแน่นอน
ค่ะ
ครับ
อืม
อะไรไม่เป็นของคุณยื้อแย่งให้ตายก็ไม่เป็นของคุณ แต่ว่าไม่ใช่ว่าปล่อยเลยตามเลยเฮ้ยเดี๋ยวได้แน่นอนไม่ได้นะต้องทำให้ดีที่สุด
ค่ะ ค่ะ
มีคำถามครับคุณหมอ
เอาแล้ว
ยังไงคะ
แต่ว่าบางทีถ้าเกิดเราดีไปหมดเมตตาไปหมด nice ไปหมดยอมไปหมดอ่ะ ผู้หญิงเนี่ยเขาจะเบื่อเราหรือเปล่า
เวลาดีเนี่ย
ครับ
มันก็ต้องมีความน่ารักชวนไปเที่ยวบ้างไหมไม่ใช่ว่าฉันดีนะฉันไม่ทำอะไรอย่างนี้ไม่มีทางหรอก
ครับ ครับ
อืม
ไม่ใช่พระพุทธรูปบูชาอย่างเดียวไม่ได้
ครับ
มันต้องพาไปกินข้าวบ้างอะไรบ้างแต่
ดูแล take care
ทำให้สม่ำเสมอ
ครับ
อาจจะไม่จำเป็นต้องดูทุกวันให้เขาเข้าใจความจริงใจ
ค่ะ
ใช่ไหมผู้หญิงเนี่ยจะเชื่อความจริงใจเชื่อความมั่นคงเ
ค่ะ
ครับ
ชื่อความสม่ำเสมอ
ค่ะในกรณีที่หลายๆคู่ต้องอยู่ห่างกันเหมือนคู่นี้นะคะถ้าระยะทางไกลๆกันเราจะรักษาความสัมพันธ์และก็ความรักของเราได้ยังไงคะ
คือเราต้องมีเวลาคุยกัน
ค่ะ
และเวลาจะคุยกันต้องคุยตอนเราสบายๆอย่าคุยตอนคนอึดอัดนะคนนึงนะ
ครับ
อืม
และอีกคนจะต้องรู้ว่าช่วงนี้เขาทำงานหนักมานะเช่นสมมติว่าโน้ตทำงานหนักเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
เย็นกลับมาเนี่ยถึงแฟนเราอยู่ไกลถ้าเขาโทรมาหาเราตอนสัก4 ทุ่มเป็นยังไงคืนนี้จะเข้านอนยังสบายแค่นั้นก็พอแล้วเราก็สบายใจแล้วใช่ไหมอันนี้รู้จังหวะให้อะไรนิดๆหน่อยๆไอ้
ครับ
ค่ะ
อะไรที่เล็กๆน้อยๆเนี่ยมันดีกว่าไอ้เรื่องใหญ่ๆเยอะ
ค่ะ
มีข้อสังเกตเลยไหมครับตอนนี้เนี่ยแฟนเราแอบนอกใจอยู่หรือเปล่า
โอ้
ผู้หญิงเนี่ยจะละเอียดอ่อนจะสังเกตได้ดีอย่างน้องโน้ตนี่เคยมีประสบการณ์ไหมครับ
แล้วเพื่อนๆมาบอกพูดว่าไงบ้างสังเกตยังไงถามโน้ตก่อนดีกว่า
เวลาถ้าสังเกตว่าแฟนนอกใจเหรอคะทำตัวดีกับเราเป็นพิเศษ
อืม
อันนี้เป็นข้อแรกเลยที่หลายๆคนเอ๊ะทำไมช่วงนี้ดีจัง
ครับ
มีอะไรหรือเปล่ามีไปทำอะไรผิดมาหมกเม็ดมาหรือเปล่าอันนี้จะเป็นส่วนใหญ่ที่มอง
ครับ อันนี้นี่คือผมยังตกใจเลยนะ บางทีคิดถึงแฟนมากๆอะไรเงี้ยเราทำงานหายไปนานกลับมาถึงปุ๊บบอกรักแฟนซื้อของขวัญชิ้นใหญ่มา
ค่ะ อา
แอบไปมีใครมาใช่ไหม
ผู้หญิงเนี่ย มีความระแวงอยู่ในหัวใจนั่นเป็นนิสัยของผู้หญิงเลยต้องเข้าใจแต่ว่าถ้าผู้ชายที่มีความเข้าใจผู้หญิงแบบนี้ไม่ว่าเขาคิดว่าไงเราตอบอยู่ตลอดเวลาแล้วเราตอบคำเดิมตลอดเวลา
ครับ
ค่ะ
แล้วถ้าเราไม่เปลี่ยนแปลงความระแวงก็หาย
ครับ
อืม
นึกออกไหมแต่ถ้าเกิดว่า
อันนี้
เราตอบแล้วเราเริ่มหงุดหงิดเนี่ยผู้หญิงเขารู้เลยว่าทำไมหงุดหงิดหงุดหงิดนี่แสดงว่ามันต้องไอ้นั่นบางนั้น
ครับ
มี
ใช่
การ
พิรุธแล้วล่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีเขาคนเดียวเนี่ยคุณยังหงุดหงิดไหมไม่มีหรอก
ค่ะ
ครับ
คุณก็ยังต้องยอมสู้ยอมง้อยอมอะไรถ้าสมมุติเรานั่งมองเรามีคนรักอยู่
ฮะ ครับ
แล้วคนรักเราไป
ค่ะ
มีคนมาดึงคนรักเราไป
ครับ
ถ้าเกิดคนรักเราเป็นคนดีแล้วคนที่ดึงไปเป็นคนไม่ดี
ครับ ครับ
ค่ะ
เขาจะไปอยู่ไหมเขาไม่ไปหรอกในที่สุดเขาต้องกลับมาหาเราถูกไหมแต่ถ้าเกิดว่า
ครับ ครับ
เราเป็นคนไม่ค่อยจะดีนัก
ค่ะ
เขาโดนคนดีดึงไปเขาไม่กลับมาเพราะฉะนั้นต้องมองอันนั้นว่ามนุษย์เราจะพยายามอยู่กับที่ที่ดีกว่าเสมอ
ครับ ฮะ ครับผม
เพราะฉะนั้นถ้าคุณแน่ใจว่าคุณเป็นคนดี
อืม
ฮะ
ถึงแม้คุณจะค่อนข้างจะไม่ค่อยน่าเล้าใจก็ตาม คนที่ไปเนี่ยเมื่อเจออะไรที่ไม่ดีเขาจะกลับมาหาที่ดีนี่ผมฝากน้องๆไว้เยอะมากเลย
ครับ
ค่ะ
เพราะถามน้องๆเนี่ยถ้าแฟนกลับมาจะรับไหม เกือบจะร้อยบอกว่าไม่
ครับ
ทำอย่างนี้แล้วไม่ผมบอกเคยนั่งบอกเคยลองนึกดูดีๆนะ
ค่ะ
ว่าเราไม่ให้โอกาสคนอื่นบ้างเหรอและการที่เราจะให้โอกาสคนอื่นนะเราให้โอกาสตัวเราเองหรือเปล่า
ครับ
เพราะที่เขาไปเนี่ยอาจจะเป็นเพราะบางสิ่งบางอย่างซึ่งเราทำไม่ดีกับเขาไว้
อืม
ครับ
ก็ได้
ค่ะ
แล้วเขากลับมาเราให้โอกาสกันและกันอีกสักทีดีไหม
อืมยังไงทำให้ดีที่สุด
และถ้าไปครั้งที่สองจะได้ไม่มีอะไรค้างคาใจ
ฮะ อ่า
ใช่แล้วค่ะเพราะฉะนั้นปฏิบัติดีต่อกันแล้วก็ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นเราสามารถแก้ไขได้เพราะว่าทุกอย่างอยู่บนพื้นฐานของความรักนั่นเองนะคะ
ก็คือ ใช่ ใช่ ถูกต้องครับผมเขาบอกว่าการให้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดโดยที่ผู้ให้ไม่เสียอะไรเลย
ค่ะ
คือการให้อภัยนั่นเองนะครับให้อภัยและให้โอกาสด้วยตอนนี้ลองดูดีกว่านะครับว่าน้องที่ส่งคำถามมาเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงบ้างครับ
อืม
เมื่อเวลาเราห่างไกลกันแล้วเราจะ ต้องเจอคนใหม่หรือแบบมีอุปสรรคมากมายที่จะกั้นเราไว้อย่างเช่นระยะทางนะครับดังนั้นผมคิดว่ากับคำถามนี้มันต้องห่างไกลกันแน่นอน หรือแยกกันแน่นอนครับ